ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ พ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายเอ่อมือเลขออก ถ้าจำว่าผิดเพิ่นให้แบบนี้นะคะ ผีรังเขาให้หาหกแปดผีนางรำให้ศูนย์หกเจ็ดนะคะเลขออกหกศูนย์หกนะคะ สำหรับเลขปูสีนะคะปูสีให้ศูนย์สี่เก้าเลขออกเก้าสี่ล่างนะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ผีนางรำมาให้อีกแล้วนะคะให้มาแล้วนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดจะให้ไปบ้างเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ ฮัลโหลพ่อได้ยินอยู่บ่ค่ะ
ได้ยินได้ยิน
ว่าหันหนูโทรไปพ่อว่ารับหนูเลยว่าง หมู่ว่านนี่โอ้กว่าสิ
นอนหลับแล้ว
หมู่ว่านนี่กว่าสิเข้าบ้านจนมืดพ่อ
เออ
แลนไปแลนมา
นอนหลับว่านั่นกำลังหลับ
โอ้แนวทางของพ่อ รู้สึกว่ามันจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีบ่ก็บ่มีผู้ใดว่าจังใด
อืม
ที่ว่าเลขผีนางรำให้ศูนย์หกเจ็ดเนาะแล้วก็เลขปู่ศรีให้ศูนย์สี่เก้า
แมน
นะคะบ่รู้ว่า เอฟ ซี โชคดีบ่เห็นเงียบๆกันอยู่ เพิ่นมาเข้าฝันแล้วบ่พ่อ
มาแล้วมาแก้มือผู้พีนั่นแหละ ผู้ตัวเก่าอันละ
อ๋อผู้พี
แต่ว่าก็อืม นางรำนั่นก็มาแล้ว
ค่ะผู้
แต่ปูสีนั่นร้อยจักสองสามมือ
บ่ค่ะเอ่อผู้พีที่ว่าผีหลังเขานั่นบ่พ่อ
แมนแมนแมนเป็นผู้พีแต่ว่า ไอ้ผู้ใหญ่เพิ่นนั่นอยู่ข้างหลังเขานั่นเพิ่นบ่ได้มาบอก
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นบ่ลงมา มาตั้งแต่ผู้พี
อืม เพราะว่าเลข เลขเพิ่งออกแม่เพิ่นก็บ่ทันได้นี่เนาะพ่อบางทีมันอาจจะใกล้ๆมื้อ
อืม
คันเพิ่นบ่รอวันพระพาสิพาสุดท้าย
พุ่นละเลาะๆสุดท้ายพุ่นละพอเขาสิเข้าไปเอาอีกแค่นึงจังค่อยสิ จุดธูปพร้อมเบิ่งธูปมันสิตรงกับไอ้นี่บ่พวกนั้นมันบ่ตรงกันเนาะ
น้ำ แม่นค่ะบ่ตรงกันหนูก็ซื้อน้ำตา
บ่พวกนั้นบ่ตรง
หนูซื้อน้ำตานี่แล้ว ซื้อน้ำตาห้าหกแปดนี่แล้วเพราะว่าหนูว่าตรงกันกับเลขอันปู่ยาวหนองน้ำใหญ่
ธูปบ่เขา อืม แม่น
ตัวตัวศูนย์หกตัวสี่เก้าหนูฮอดบ่คิดฮอดเลย นำตาหาหนูว่าเลขตรงกันห้าหกแปดหนูก็นำตัวนั้นแล้ว
เออ
ตัวละร้อยสองร้อยนะเลขสามตัว เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นว่าจังไดพ่อ
มาเข้าฝันคือว่าเพิ่นอยากให้ถือสามตัวมันเป็นคือบ่ถือเพิ่นว่าจังซี่
ผีนางรำน่ะบ่ค่ะ
บัดนี้ก็ แม่นแม่น
อื
คือว่าเพิ่นให้ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดนั่น
ม ค่ะ
บัดนี้มันคือบ่ถือสามตัวว่าซั่นว่าให้สามตัวคือบ่ถือมันเป็นจังไดว่าซั่น
ค่ะ
ขอแก้มือใหม่อีกวันนี้ก็ให้ตัวเก่านั่นล่ะแต่ว่าไป เปลี่ยนที่อยู่กันว่าซั่น
เปลี่ยนที่อยู่จั่งใดพ่อ
เอาเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เจ็ดหกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นศูนย์ เจ็ดหก
อืม อืมแต่ว่าหางกันนี่พ่อกันเอาไว้ซื้อดอกเพราะว่ามาสองคนบอกผู้เดียวผู้หนึ่งบ่ปาก
อ่า
พ่อก็เลยได้เอาเป็นหนึ่งเจ็ดหกพี่กับน้องนั่นแหละ
หนึ่งเจ็ดหก
เออ
อืม กัน
มันแบบที่นี่ก็ว่ามันมาเข้าเลขสูตรพอดี
ค่ะ
เลขสูตรสามตัวของพ่อน่ะมันงวดที่แล้วมันก็ได้จนพากันได้โต๊ดกันเด้ ศูนย์หกหก
ค่ะ
อืมงวดนี้มันมาตรงกันศูนย์เจ็ดหกกับห้าศูนย์หก
ห้า ห้าศูนย์หกอ๋อเลขเลขสูตรตัวใดกับพ่อ
อืม ศูนย์เจ็ดหกกับห้าศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดหก กับห้าศูนย์หกอันนี้เลขสูตร ก็เลขก็เลขตรงกัน
อืม
กับเลขผีนางรำ ส่วนตัว เอาเลขอยู่นี่ตรงกันมีแต่เจ็ดหกกับเจ็ดหก
แม่น ย่ามันตรงกันคือจังหวัดไอ้มันเดินหกแปดกับหกแปดนั่นนะ
แม่นค่ะ
อืม
แล้วใกล้ๆมือเพิ่นจะมาเข้าฝันอีกอยู่แม่นบ่ค่ะพ่อ
มาบ่มาพอกับไปทำพิธีเอาละ
แต่ว่าเลขอ่าเลขศูนย์เจ็ดหกนี่
ใกล้ๆมือก่อน
ต้องตัดให้ศูนย์ศูนย์เจ็ด กับเจ็ดหกแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
เพราะว่าศูนย์หกคือสิบ่ตัดเพราะว่ามันออกแล้วจังคือจังใด
อืม
เพราะว่างวดว่างหันเพิ่นให้ศูนย์หกเจ็ดเนาะมันออกศูนย์หกงวดนี้ให้ศูนย์เจ็ดหกมันก็สิบ่ออกศูนย์เจ็ดบ่
อืม
เลขผีนางรำ
ย่านเป็นไปได้อยู่ ถ้ามันหลุดตัวนั้นก็เข้าสูตรนะ
มันก็
สูตรมันก็มีอยู่แค่
อืม
อะไรล่ะ
ค่ะ
มีศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ห้าหก หกเจ็ดเจ็ดหกแค่นี้ตัว
แม่นค่ะ อ๋อเลขเลขสูตรสิเลขสูตรนี่คันตัดก็ตัดห้าศูนย์ ศูนย์หก ห้าหกแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ เจ็ดหก
แต่ละสี่คู่นั่นแหละ
พ่อเน้นตัวใดคะเลขสูตรนี่
เลขสูตรนี่มัก มัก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 คักๆก็คือ ห้าหก
ห้าหก
อืมมันเป็นเลขพี่น้องอีกแล้วเนี่ย
อ๋อเลขงวดนี้จะมาพี่น้องมันปะค่ะ
แต่มาพี่น้องมันมีเจ็ดหกกับห้าหกนี่แหละ
อืมเจ็ดหกกับห้าหกแต่ว่าเน้นห้าหกกันปะค่ะพ่อ
แมนแมน
อ้าวสรุปว่าแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดเลขผีนางรำมา ศูนย์เจ็ดหก ตัดหายศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหกแล้วก็ตัวกันจะเป็นหนึ่งเจ็ดหก เลขเลขสูตรของพ่อก็เป็นศูนย์เจ็ดหกกับห้าศูนย์หกตัดได้ห้าศูนย์ศูนย์หกห้าหกเจ็ดหก เน้นห้าหก ตรงกันปะค่ะพ่อ
แมนตรงกันลูก
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะถ้ามีผู้ใดโอนค่ากับเขามาเดี๋ยวนนทิยาจะแกล้งไปอีกรอบนึง จะมีโค้งสุดท้ายอยู่อีกจักจักสองสามมือมันบ่ค่ะพ่อ
ครับผม
หรือว่ารอบวันศีลใหญ่
แมนของปู่ ของปู่ศรีนี่นัดอีกสองสามมือเพราะว่าของเพิ่นเดี๋ยวระยะนี้มาสามสี่งวดมานี่แหละเขาล่างตลอด
อืมเขาล่างกับพ่อว่าวัดตะเขาตั้งแต่เพิ่นเอ่อเขาพรรษานี่ยังบ่ทันหลุดแม่นบ่ค่ะของปู่ศรี
อืม บัวบัวบัว
อืมเสียดายเนาะของเพิ่นมาหางเดียวโคโลศูนย์สี่เก้าออกสี่เก้าออกเก้าสี่
อืม แต่ว่าแต่ว่ามันเนี่ยกันเขาตัดมันก็อยู่แต่สองตัวท้ายมันนั่นแหละ
อ๋อ
หรือเพิ่นเสียวมาบังไว้กับบ่รู้แล้วอันตัวที่สามตัวลักลอยนั่นน่ะ
อื
<laughs> มันน่ะเข้าใจจังซั่น
ม ค่ะ อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะเลขผีนางรำนะคะเลขปู่ศรีนี่ยังบ่ทันมานะคะปู่ศรีภูเรือนะคะ อ่าเพิ่นจะมาอีกสองสามมื้อแนวทางของปู่ศรีมันจะมาสามตัวหางเดียวเขาก็ตัดเอาอยู่ในหันนะคะสรุปว่า ไห้ต้องงวดนี่เป็นเลขผีนางรำนะคะผีนางรำเพิ่นมาไห้ไห้ตัวเก้านะคะเพิ่นไห้ศูนย์เจ็ดหกนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์หกเจ็ดนะคะ เลขออกศูนย์หก โตกันก็คือหนึ่งเจ็ดหกเขาตัดหายศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหกเลขสูตรของพ่อเพชรบูรณ์นี่เป็นศูนย์เจ็ดหกกับห้าศูนย์หกตัดหายห้าศูนย์ศูนย์หกห้าหกเจ็ดหกเน้นที่ห้าหก อ่าเลขผีนางรำนี่ก็เน้นเจ็ดหกทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ได้จะเข้าอาจารย์ได้จะหลุดนะคะทุกคลิปทุกอาจารย์ก็สามารถเข้าได้หลุดได้นะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำกับเลขสูตรนะคะ